เอ่อ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ลองซ่อมปั้มน้ำดูเนาะ เป็นปั้มน้ำฮิตาชินะครับ อาการก็คือ อาการไม่ทำงานต้องเคาะถึงจะทำงานนะครับ คือต้องเคาะอย่างนี้ คือต้องเคาะอย่างนี้ก็ถึงจะทำงาน เราก็เลยต้องลอง เปลี่ยน เปลี่ยน ตัวนี้ ลองดู แต่ตัวนี้ที่ผมซื้อมามันจะเป็นขนาดเล็กกว่า ตัวเดิมที่ใช้อยู่นะครับ มาลองดูกันว่ามันจะทำงานได้ปกติไหม เนี่ยนะครับ ก็คือจะเป็นตัวนี้ เราต้องถอดปลั๊กออกก่อนนะครับ แล้วเราก็จะแกะแล้วลองเปลี่ยนดู โดยเปลี่ยนตัวนี้มาใช้แทน แล้วมาดูกันว่ามันจะ ใช้ได้ผลไหมนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวมาลองทำดูนะครับ เผื่อบ้านไหนมีปัญหา เรามาดูหลังจากที่เราเปลี่ยนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไปเปิดก๊อก เดี๋ยวผมลองไปเปิดก๊อกน้ำแล้วลองดูว่ามันจะทำงานไหม เพราะว่าก่อนหน้านี้มันต้องเคาะ โอเค ใช้ได้แล้วนะครับ ต้นทุนก็คืออะไรนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ที่ร้าน หาซื้อกันได้ครับ ถ่ายรูปให้ร้านเขาดู บางร้านก็อาจจะถูกกว่านี้หรือแพงกว่านี้ก็ได้นะครับ